สวัสดีครับผมอภิชาติประกันโดนใจนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่ประสบปัญหาในเรื่องของ Internet Explorer นะครับไม่สามารถใช้กับลิงก์เก่าได้ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาว่าให้ตัว Edge สามารถรัน Internet Explorer ในระบบของ Edge ได้ครับ วิธีการใช้ IE ใน Edge ไม่ต้องลง Internet Explorer นะครับ เพราะทุกวันนี้ระบบของ Windows มันเปลี่ยนแปลงไปทำให้ Internet Explorer ลงในระบบของ Windows ไม่ได้แล้ว ซึ่งตอนนี้ระบบ Explorer ในเครื่องของผม Windows ของผมอ่ะมันไม่สามารถลงได้แล้ว และผมก็ประสบปัญหามาว่าผมรันลิงก์บางตัว หรือว่าลิงก์ของบริษัทประกัน หรือว่าลิงก์ของเว็บบางตัวที่ต้องใช้ IE หรือ Internet Explorer ไม่ได้ใน Edge ครับ ผมก็เลยไปหาวิธีแก้มา ผมมาเจอครับว่าวิธีแก้ก็มีตามนี้ครับ มาดูกันครับ ตอนนี้ครับผมเปิดหน้าโปรแกรมของ Edge ตามปกตินะครับ เราจะรันลิงก์บางตัวของ Internet Explorer ไม่ได้ ซึ่งทำให้ผมพบปัญหามากในการทำงานครับ ว่าโปรแกรมบางตัวของบริษัทต่างๆ หรือว่าลิงก์ต่างๆ ที่ต้องใช้กับตัวของ Internet Explorer ครับ มันไม่สามารถรันได้ มันไม่สามารถเด้ง pop-up หรืออะไรขึ้นมาได้ ผมจึงเกิดปัญหา ผมจึงไปหาข้อมูลมาฝากพี่ๆนะครับเผื่อข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับ มาดูหน้านะครับ หน้าของตัว Edge จะ smooth และสวยแบบนี้นะครับ แต่ตัว Edge ของผมตั้งเป็น dark ไว้นะครับ มันก็เลยเป็นสีดำปกติก็คือจะเป็นสีขาวๆแต่ผมชอบถนอมสายตานะครับทำให้มันเป็นสีดำครับ มาดูต่อครับวิธีแก้นี่ครับคือหน้าปกติ เราก็เลื่อนไปตรงส่วนนี้ครับ3จุดตรงนี้ครับ พี่ๆเห็นไหมครับ เลือกไปครับแล้วเราก็กดขึ้นมา พอกดขึ้นมาครับจะโชว์หน้านี้ครับ หน้านี้จะมีdropdown ลงมาครับ ของผมจะเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็น setting แต่ของผมตั้งเป็นภาษาไทยก็จะเป็นการตั้งค่า เลือกที่การตั้งค่าครับ พอเลือกของการตั้งค่าแล้วจะเข้ามาในส่วนของการตั้งค่า จะมีรูปโปรไฟล์เรานะครับ พอมาเลือกที่รูปโปรไฟล์เราเราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับ เราเลื่อนลงมาที่มุมซ้ายสุดเห็นไหมครับ มุมซ้ายสุด เรามาเลือกที่เบราว์เซอร์เริ่มต้นครับ คลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้าไปแล้วครับ เราจะมาเข้าในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์เริ่มต้น พอเข้ามาในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับ ของผมเป็นโหมดภาษาไทยนะฮะอาจจะง่าย แต่ถ้าพี่ท่านใดเป็นโหมดภาษาอังกฤษก็เลือกตามผมได้เลยนะครับ ไม่ยากครับ ถือว่าไม่ยาก เลือกเข้ามาครับ เลือกเข้ามาที่เบราว์เซอร์เริ่มต้น พอถึงหน้าเบราว์เซอร์เริ่มต้น เลื่อนลงมาตรงขวามือครับ เห็นไหมครับ ตรงเพิ่มอะครับ ตรงเพิ่ม คลิกตรงเพิ่มปุ๊บ พอเลือกตรงเพิ่ม เราก็ไปเอา URL ที่เราต้องการใช้นะครับ ของบริษัทหรือว่าของเว็บคีย์งานต่างๆ หรือว่าเว็บที่เราต้องให้ที่ต้องใช้ IE อ่ะเราก็ก๊อปลิงก์ตัวนั้นแล้วก็มาวาง แต่ตัวนี้ผมใช้เป็นของ Google ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ผมใช้เป็น Google พอเลือกที่ Google แล้วก็ใส่ลิงก์ไปพอเพิ่มมันก็จะกดเพิ่มไปมันก็จะเป็นหน้านี้พอเพิ่มเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกไปที่เพิ่ม หลังจากคลิกไปแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่นี่ยังไม่เสร็จครับเหลืออีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว เราก็มาเลือกตรงที่ค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นของเรานะครับ ให้เป็นอนุญาตเนี่ยครับ ให้เป็นอนุญาต เราก็เลือกที่อนุญาต เราก็restart ระบบของเรา เราก็กด restart แล้ว ตัว Edge ของเราจะหายไปแวบหนึ่ง ไปสักครู่หนึ่งแล้วก็จะเด้งกลับมา ข้อมูลทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมเด้งกลับมาครับ แต่เราจะเห็นเพจด้านล่างเนี่ยครับเป็น Google ด้านล่างตรงเนี้ยจะรันในตัวระบบของ IE ก็คือ Internet Explorer ตัวนี้คือเรียบร้อยแล้วจะรันในระบบของ IE เรียบร้อยแล้ว จะมองเห็นนะครับ ลักษณะจะเป็นอนุญาต อนุญาตอันนี้เรียบร้อยแล้ว คือหลังจาก restart เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูกันครับว่าพอเราคลิกหรือว่าวางช่องในเรื่องของ Internet Explorer แล้วเห็นสัญลักษณ์ไหมครับ เป็นลักษณะของ Internet Explorer ครับ ลักษณะก็จะหน้าตาเป็นเหลี่ยมๆเหมือนเดิมปกติ ทีนี้เราก็จะรันงานครับ เราจะรันงานของพวกงานการคีย์งานเก่าๆ จะมี pop-up เด้งหรือเว็บที่ต้องใช้ระบบ Internet Explorer ครับ หรือว่าท่านใดคิดถึงเว็บ Explorer ขึ้นมานะครับ ท่านอยากจะใช้เว็บตัวนี้ หรือว่าอยากจะใช้รูปลักษณะเก่าๆเดิมๆนะครับ ท่านก็ลองทำตามผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าดีและเป็นประโยชน์นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และผมจะนำข้อมูลดีๆ และเป็นประโยชน์อย่างนี้มาให้พี่ๆเรื่อยๆนะครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ